มึงอยากได้กูเป็นผัวมากใช่ไหม กูจะปล้นสวัสดิ์ให้กับมึง แต่มึงจำไว้นะ อีกันที่มา ว่าผู้หญิงที่กูรัก ผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียวจำไว้
มันหยิบอะไรวะน่ะ
พ่อดูสดใสขึ้นมาไหมลูก พ่อดูดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยมีสักเม็ดให้แม่ไหมแม่รู้สึกว่าเหมือนเฉา
ศรรามไม่เคยทำท่าแบบนี้ให้ใครเห็นเลยไอ้หนูไม่จำใครมาบอย
ตัวอย่างมีดูเยอะแยะไป
ก่อนน้อง
มึงจำไว้ มึงอยากได้กูเป็นผัวมากใช่ไหม อีกันที่มา มึงอยากได้กูเป็นผัวมากเลยใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม ฟังกู ได้ ถ้ามึงอยากได้กูเป็นผัวมากเลยก็ กูจะปล้นสวัสดิ์ให้กับมึง แต่มึงจำไว้นะ อีกันที่มา ว่าผู้หญิงที่กูรัก ผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียวจำไว้ กูอยากจะด่าเสียง
ยอมเขาทำเพื่อสะใจเขาไม่ได้ทำเพื่อความรักให้กับนาง โอ้โห ศรรามไม่เคยทำท่าแบบนี้ให้ใครเห็นเลยไอ้หนูไม่จำใครมาบอย ไอ้หนูอย่ามองมาทางลุงเดี๋ยวเขาว่าจำลุงไป
ตัวอย่างมีดูเยอะแยะไป
โอ้โห
สมใจมึงแล้วสิ กันที่มา พอใจดิ มึงได้กูเป็นผัวแล้ว พอใจมึงแล้วหรือยัง
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ฮะ
กลัวแล้ว
มึงตอบกูมาสิตอบกูมาสิ พอใจหรือยัง ยังไม่พอ ยังไม่พอกันเลย จำไว้นะ ยิ่งกูทำกับมึงแบบนี้มากเท่าไหร่ มันยิ่งเพิ่มความแค้นในใจกูมากขึ้นเท่านั้น ผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียว มึงจำไว้ ว่าผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียว ส่วนมึง <laughs> ส่วนมึง เป็นได้แค่ที่ระบายเท่านั้นเหรอเว้ยจำไว้
ไม่รับ
กูจะไปตามหาแพรสยาคนรักของกู ส่วนมึงอีกันที่มา และแต่เวรแต่กรรมของมึงแล้วกัน
ไม่รับ
คนดู เหนื่อยง่วงนะฮะ พ่อ
ไม่อะไรลูก
มันหยิบอะไรวะน่ะ
พ่อดูสดใสขึ้นมาไหมลูก
ไอ้หนู
พ่อดูดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยมีสักเม็ดให้แม่ไหมแม่รู้สึกว่าเหมือนเจอเฉา
แม่แล้วบอก
และขนาดขาไม่ดีน่ะ
เฮ้ยอะไรตุงๆอ่ะ
แม่เดินอะไรตรงๆกันไหม
เหี้ยตาดีจัง ครัวนะ ไก่จะ หลบหน้าไปไหน ไก่จะ ขอพี่หาน
ไอ้
มอง
ไงละมึงอ่ะ หน้าเขาจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ไก่
เออ
ไอ้หนู
มึงนี่เอง
ดีมากเลย
อ้าว หน้าไม่หายสักที
แย่
อย่าบีบที่ลูกซนจริงๆเลย
พ่อบีบคอตัวเองเมื่อกี้
มึงก็อย่าเขย่าเซโหล